คราวนี้มาดูมุมมองของคนที่เคยนะครับเป็นมิจฉาชีพหรือ Romance Scammer กันบ้างนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรนะเปิดใจ Romance Scammer หลอกเพราะโลภหรือความจำเป็นอันนี้ขอ แสดงความรู้จักสุภาพสตรีคนนี้ก่อนนะครับเธอชื่อว่าเอริกาจอห์นสันนะครับคุณโยเห็นผู้หญิงคนนี้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ เมื่อกี้พี่ตั้มเกริ่นมาคร่าวๆเนี่ย อย่าบอกนะว่าคนนี้เป็นโจร
อ๋อไม่ใช่ครับ <laughs> เอางี้ถ้าเกิดเราไปเจอเธอคนนี้นะในทางโซเชียลมีเดีย
เออ
เธอเนี่ยโอ้โหดูนะมีภูมิฐานนะครับแต่ก็สูงอายุแล้ว
อา ก็ มีมาด มีมาด ใช่ มีมาดแล้วก็
อ่า
เป็นแบบดูฉลาด
อ่า
ดูปราดเปรียว อา
อ่าน่าจะเป็นผู้คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแต่ต้องบอกด้วยเธอเนี่ยอายุ59แล้วไม่น่าเชื่อนะแต่ก็ยังสาวอยู่นะแต่บอกว่าอายุ59เนี่ยนะเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในเหยื่ออันโอชะของ
แล้วก็มี ครับ
Romance Scammer เลยนะเธอชื่อเอริกาจอห์นสันสาวใหญ่ชาวแคนาดาวัย59 ปีมีอยู่วันหนึ่งนะครับเธอได้รับคำชมเรื่องรอยยิ้มที่สดใสนะครับ
ครับ
จากชายหนุ่มอายุแค่40ปีก็คือน้อยกว่าเธอนะครับชื่อบ๊อบบี้บราวน์นะครับอันเนี้ยไปเจอเธอทาง
ครับ
Instagram นะครับ ซึ่งทางบ๊อบบี้บราวน์เนี่ยก็ เล่าว่าเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในแคลิฟอร์เนียก็เป็นชาวอเมริกันนะเธอเป็นแคนาดาเขาเป็นชาวอเมริกัน แต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่อเมริกาแล้วเขาไปอยู่สกอตแลนด์ทำงานเป็นวิศวกรแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับตอนนี้มีลูก9ขวบ
อืม
ศึกษาอยู่ในโรงเรียนประจำโปรไฟล์เป็นไงฮะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย หาคู่เดทสมมุติใน Tinder เจอแบบนี้ครับหน้าตาอย่างนี้โปรไฟล์อย่างนี้นี่โอ้โหแล้วมาทักชมว่ายิ้มสวยนี่โอ้โห
อืม
นี่เรียกว่าใจสั่นกันบ้างแหละนะฮะซึ่งจริงๆแล้วไปดูฝั่งของเอริก้ากันบ้างปกติเธอไม่คุยกับใครทางออนไลน์แปลกหน้าแน่นอนนะครับ แต่กับบ๊อบบี้บราวน์เนี่ยเธอรู้สึกว่าเขามีบางสิ่งบางอย่างที่น่าค้นหาแอบซ่อนอยู่ก็เลยคุยต่อนั่นเอง หลังจากคุยกันไปได้2สัปดาห์ครับบ๊อบบี้บราวน์ก็สารภาพว่า เขามีความรู้สึกพิเศษกับเธอแล้วเริ่มใช้ คำพูดเนี่ยเหมือนคนที่เป็นคู่รักกันเช่น dear หรือ sweetheart นะฮะซึ่ง2สัปดาห์เนี่ยสำหรับเธอรู้สึกว่ามันเร็วไปหรือเปล่านะ และสิ่งที่เอริก้าผิดสังเกตกับตัวบ๊อบบี้บราวน์อีกก็คือเขาอ้างเองนะเขาว่าเป็นชาวอเมริกันนะครับแต่ภาษาที่ใช้ในการคุยกันเนี่ย ไม่เหมือนเจ้าของภาษาใช้ดูมันมีความเป็น formative คือเหมือนแบบ จำมาอีกทีอ่ะดูมันไม่เหมือนธรรมชาติที่คนก็คุยกันนะฮะ
อืม
เธอก็เลยขอว่าขอดูรูปหน่อยที่สกอตแลนด์เป็นอย่างไรบ้างบ๊อบบี้บราวน์ก็ส่งไป ก็มีเรื่องผิดสังเกตอีกก็คือในสกอตแลนด์เนี่ยเขาขับรถอีกฝั่งหนึ่งนะแต่ทางรูปที่เอาไปเนี่ยขับอีกคนละฝั่งอย่างบ้านเรากับอเมริกาเนี่ยขับคนละฝั่งแน่นอนมันสถานการณ์แบบเดียวกันเลยก็เลยแปลกๆเอ๊ะเป็นเมืองไหนของสกอตแลนด์หรือเปล่าทำไมขับไม่เหมือนที่อื่นในประเทศนะฮะ
อืม ครับ อืม
แล้วเธอก็ขออีกขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมนะก็ให้มาเลยนะครับทุกอย่างข้อมูลครบถ้วนยกเว้นอย่างเดียวก็คือลายเซ็นนะครับเธออ่านยังไงก็อ่านไม่ออกว่าบ๊อบบี้บราวน์
อืม
ก็เลยดูแปลกๆนะครับเนี่ยเริ่มผิดสังเกตแล้วผ่านไป6สัปดาห์ครับบ๊อบบี้บราวน์ก็สารภาพว่าอยากจะแต่งงานกับเธอนะครับ
ครับ โอ้โฮ
แล้วคนแบบนี้นะโอ้โหหนุ่มฝรั่งนะตาน้ำข้าวอาชีพเป็น
อืม ขุดเจาะน้ำมันอา
วิศวกรนะโอ้โหมาขอผู้หญิงแต่งงานอายุ59เนี่ย40ขอผู้หญิง49
ครับ อืม
59แต่งงานเนี่ยเป็นคนอื่นเนี่ยบ๊อบบี้บราวน์คิดว่าแหมมันน่าไปเป็นไปตามแผนแล้วล่ะเธอน่าจะตอบรับ
ครับ
แต่สิ่งที่บ๊อบบี้บราวน์ไม่รู้นะครับก็คือเอริก้าจอห์นสันคนเนี้ย เธอเป็นพิธีกรและนักข่าวสายสืบสวนสอบสวนมือรางวัลนะครับของสถานีโทรทัศน์ CBC Television ของแคนาดานั่นเอง ซึ่งตอนนั้นนะเธอกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อตีแผ่ขบวนการ
อืม
Romance Scam อยู่นั่นเองนะครับ
อืม
นะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าปัญหา Romance Scam เนี่ยนอกจากสหรัฐอเมริกาและเมืองไทยที่แคนาดาก็มีปัญหาเหมือนกันครับ ข้อมูลจากศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงของประเทศแคนาดานะครับเมื่อปี
ครับ
2023 เนี่ย ก็มีชาวแคนาดาตกเป็นเหยื่อ Romance Scam 945 รายนะครับน้อยกว่าคนไทยนะแต่มูลค่าความเสียหายเนี่ย50 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะซึ่งจะบอกว่านี่เฉพาะคนที่มาแจ้งความนะคนที่ไม่กล้ามาแจ้งความอาจจะอายหรืออะไรเนี่ย ทำให้มูลค่าเนี่ยอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่า นายบ๊อบบี้บราวน์เนี่ยเปลี่ยนจากมิจฉาชีพกลายเป็นแหล่งข่าวให้เธอไปแล้วนะเพราะว่าเนี่ยเธอได้ถามไปเลยนะถามตรงๆว่า ตกลงคุณเป็นใครกันแน่นะครับ คุณต้องการอะไร บ๊อบบี้บราวน์ก็บอกถ้าคุณรู้ความจริงคุณต้องเกลียดผมแน่นะก็เลยอย่างนั้นมาบอกความจริงดีกว่าว่าคุณคือใครนะครับเลยกลายเป็นที่มาของ บทความนี้นะครับ Romance Scammer reveal how she tricked women after failing to fool go public reporter นั่นเองก็คือ Romance Scammer เนี่ยมาบอก trick นะเขาทำยังไงถึงหลอกผู้หญิงได้หลังจากมาหลอกนักข่าวไม่สำเร็จนะครับบ๊อบบี้บราวน์เนี่ยเขาบอกเขาเป็นชาวไนจีเรียนะครับคือไนจีเรียเนี่ยโอ้โหเป็นประเทศที่ นะซอฟต์พาวเวอร์หรือเปล่าไม่รู้ส่งออกนะ scammer เยอะมากโดยเฉพาะ romance scam เนี่ย เขาบอกเขาเป็นหนึ่งในแก๊งที่เรียกว่า Yahoo Boy นะ Yahoo ก็คือสมัยก่อนเนี่ยมันจะมี Search Engine Yahoo นะคือสมัยนั้นเขาก็เลยเรียกว่า Yahoo Boy นะคนที่มาชิกแก๊งต้มตุ๋นทางออนไลน์ของไนจีเรีย เนี่ยเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยจนมากนะบ๊อบบี้บราวน์เนี่ยนะฮะเขาจนมากเลยสุดท้ายก็เลยจำใจต้องมาเข้าแก๊ง Yahoo Boy แล้วทำงานกับเพื่อนนะครับ โดยเหยื่อเนี่ยก็คือผู้หญิงต่างชาติแคนาดาอเมริกาเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักเลยนะครับโดยได้เงินมาเนี่ยก็เอาแบ่งครึ่งหนึ่งให้กับหัวหน้าแก๊งที่เป็นคนให้ ที่อยู่แล้วจัดหาอาหารให้นั่นเองนะครับซึ่งหัวหน้าแก๊งเนี่ยเขาเป็นคน ขโมยภาพอย่าง ที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยคือใครก็ไม่รู้ว่าไปขโมยมานะครับโดยจะเน้นเป็นชายผิวขาวหน้าตาดีนะครับโดยอาชีพที่นิยมใช้เนี่ยที่อ้างเนี่ยนะก็คือวิศวกรแท่นขุดเจาะน้ำมันนะแพทย์หรือทหารนั่นเอง และที่ขาดไม่ได้เลยต้องอ้างด้วยว่ามีลูกนะถ้าผู้หญิงมีลูกนี่ก็อีกบริบทหนึ่งนะแต่ถ้าผู้ชายมีลูกเนี่ยเขาบอกว่าจะสร้างความเชื่อใจให้กับเหยื่อได้นะแล้วยังใช้ลูกเนี่ย เป็นข้ออ้างในการหลอกเงินได้อีกด้วยนะครับคือมีประโยชน์2ทางเลยนะครับ ซึ่งการหลอกเอาเงินเนี่ยเขาก็บอกว่ามีกันด้วย2 step ด้วยกันครับ step แรกเนี่ยคือขอแบบน้อยๆก่อนเป็น gift card นะนี่คือข้อมูลนะของ FBI ดูอันล่างก่อน number of report นะว่าช่องทางไหนที่มิจฉาชีพเนี่ย เอาเงินไปมากที่สุดเห็นสีส้มสีเหลืองตรงกลาง 24% นั่นคือ gift card นะครับ เพราะว่ามันสืบหาต้นตอช่องทางในการโอนยากกว่านั่นเองก็ซื้อ gift card มาแล้วก็มิจฉาชีพก็ได้ไปก็ไป ตลาดมืดแล้วไปเอาเงินออกมาใช้นั่นเองสีแดงคือคริปโตนะครับส่วนการโอนผ่านธนาคารสีเขียวนะหรือผ่านทางแอปเนี่ยน้อยกว่านะครับนะแต่ถ้าเอาดูความเสียหายมูลค่าความเสียหายอันดับหนึ่งเป็นคริปโตนะครับด้านบนนะรองลงมาก็คือ gift card นั่นเอง อันนี้คือคำที่เขาจะใช้บางทีนะในกรณีของบิ๊กบราวน์เนี่ยเขาบอกว่าบางทีลูกเขาจำเป็นต้องใช้เงินนะฮะช่วยโอนให้หน่อยได้ไหมส่งไปทุกๆ3วันอะไรเงี้ย อาจจะเติมค่าเน็ตค่ามือถืออะไรเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับแต่พอคุยกันนานขึ้นนะฮะความเรียกว่าเชื่อใจมากขึ้นแล้วก็อยู่อีก step หนึ่งคือ billing ก็คือเนี่ยขอเงินจำนวนเยอะเลยด้วยการอ้างเหตุผลต่างๆเร่งด่วนอย่างอันดับหนึ่งเลยนะครับข้อมูลของ FBI นะ ตอนนี้มีญาตินะครับ ป่วยหรือติดคุกนะครับจำเป็นต้องใช้เงินด่วนเนี่ย 20% เลยใช้ข้ออ้างนี้นะครับ หรือรองลงมาครับผมจะสอนคุณลงทุนนะอันนี้เริ่มแล้วฮะสอนเรียกไปนะเอาเงินไปอ้างเรื่องการลงทุน หรือบางทีก็ผมต้องไปรับใช้นะครับกองทัพอยู่ไกลมากนะครับ หรือผมต้องการเนี่ยความช่วยเหลือการส่งพัสดุเร่งด่วนอะไรเงี้ยก็จะมีอะไรที่แบบเป็นปัญหาเร่งด่วนมาอ้างให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินไปนะครับนี่คือ2 step ในการโอนเงินครับที่ทาง Romance Scam เนี่ยเขาอ้างนะ ซึ่งทาง นะฮะทางบ๊อบบี้บราวน์ตัวปลอมเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเกิดวันไหนทำไม่ได้อย่างที่บอกเนี่ยก็จะถูกลงโทษหัวหน้าจะลงโทษครับซึ่งเขาอยู่กับหัวหน้าคนนี้มา2ปีจนสุดท้ายทนไม่ไหวก็เลยหนีออกมาแต่ก็มาตั้งแก๊ง Romance Scammer ของตัวเองนะ ซึ่งทางบ๊อบบี้บราวน์ก็บอกกับทางนะฮะ เอริกาจอห์นสันว่าเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกภูมิใจหรอกนะที่มาทำงานอย่างนี้แต่มันไม่มีทางเลี่ยงจริงเพราะว่าเขาเนี่ยจนมากๆนะครับทุกอย่างที่ทำไปเพื่อความอยู่รอดนั่นเองครับนี่คือสถานการณ์ครับที่นักข่าวในแคนาดาไปเอาข้อมูลของ อดีตไม่ใช่อดีตสิเป็น Romance Scammer ที่ยังทำงานอยู่เลยนะมาเปิดเผยว่าเขาเข้าสู่วงการอย่างไรแล้วก็มีเทคนิคอย่างไรบ้างมาดูที่สหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับอันนี้เป็นผลงานของสำนักข่าว WRTV Indianapolis นะฮะ เป็นสำนักข่าวในเครือของ ABC News เขาไปสัมภาษณ์คนนี้ครับคริสแม็กซ์เวลล์นะอันนี้เป็นอดีตแล้วนะ Romance Scammer ชาวไนจีเรียอีกเช่นเดียวกันนะครับเขาบอกเลยครับการหลอกเงินผู้หญิงต่างชาติให้รักก่อนแล้วหลอกเอาเงินเนี่ยสำหรับเขาเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะฮะโอ้โหฟังอย่างนี้แล้วโอ้โหไม่อยากจะเชื่อนะเราเนี่ยกว่าจะให้ใครมาสนใจได้นะผู้ชายทั่วไปเนี่ยโอ้โหมันยากเหลือเกินแต่สำหรับเขาเนี่ยนอกจากให้ผู้หญิงมาตกหลุมรักแล้วโอนเงินให้เนี่ยมันง่ายมากเพราะอะไรครับเพราะว่า เหล่า Romance Scammer เหล่านี้เขามีคู่มือครับนี่ครับ How to make white women fall in love with you from online chat นะครับ ทำอย่างไรให้ผู้หญิงผิวขาวตกหลุมรักคุณ นะเพียงแค่การแชททางออนไลน์เท่านั้นไม่ต้องเจอตัวด้วยนะโอ้โหนี่เป็นคู่มือเลยนะครับอันนี้เอามาจากนะ socialcatfish.com เป็น เว็บไซต์ที่ ใช้ในการช่วยเหลือคนจากการตกเป็นเหยื่อนะครับ Romance Scammer เนี่ยมาเป็นคู่มือเลยมีด้วยกัน40หน้านะครับ มีอะไรกันบ้างนี่ อันแรกเลยนะครับเป้าหมายหลักที่สุดที่เหล่า Romance Scammer ต้องหาให้ได้คือผู้หญิงที่อายุมากกว่า40ปีนะครับเนี่ยนี่เลยเพราะว่าเนี่ยการเงินก็ มั่นคงแล้วนะยังมองหาความรักอยู่นะต้องทำให้ คนเหล่านี้ตกหลุมรักคุณให้เร็วที่สุดนะครับ มีอะไรอีกนะฮะนี่คือ ต่อมาคือคำหวานที่ต้องเป็นต้องใช้ในการที่จะว่า หลอกให้เธอเชื่อนะคำแรกครับ Life without you would be like a broken pencil pointless นะนี่มุกเสี่ยวเลยนะ ชีวิตที่ปราศจากคุณก็เหมือนดินสอที่หักมันไม่มี จุดหมายอะไรแล้วหรืออันล่างสุดนี่ยิ่งเสี่ยวหนักเลยนะครับ Can I tie your shoe because I don't want you falling for someone else <laughs> ขอผูกเชือกรองเท้าให้คุณได้ไหมผมไม่อยากคุณตกหลุมรักคนอื่นโอ้โหนี่มันมุกเสี่ยวของต่างประเทศนะครับใครได้เคยได้รับข้อความอะไรอย่างนี้คุยกับคนต่างชาติได้อะไรอย่างนี้ เอะใจนิดนึงนะอาจจะมาจากคู่มือนี้หรือเปล่านะฮะ ต่อมานี่ก็เป็นตารางนะครับ คำชมอีกเหมือนกันนะครับใช้หยอดเหยื่อทุกๆวันเนี่ยมีมาเป็นร้อยกว่าคำเลยอันนี้มันมีคู่มืออย่างนี้อยู่แล้วเขาไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ เขาเอามาให้เนี่ยคือสแกมเมอร์ในไนจีเรียเขามีแบบนี้อยู่แล้วนะเลยไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยที่เขาจะหลอกผู้หญิงที่กำลังเหงาต้องหาความสัมพันธ์อยู่นะครับเจออย่างนี้เข้าไปก็มีอาการเรียกว่า หลงเชื่อได้เหมือนกัน อีกสำนักข่าวหนึ่งครับ NBC News อันนี้ไปสัมภาษณ์นะลอร่าฟรานซิส เธอเป็นผู้หญิงชาวอเมริกันวัย 68 ปีนี่ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญเลยนะอายุได้เลยนะวัยเกษียณ เธอเนี่ยไปพบรักกับ หนุ่มรุ่นน้องครับ คุณเนี่ยโหนักกล้ามนี่ สาวๆที่ชอบหนุ่มนักกล้ามนี่คือ perfect เลยนะฮะ นี่แขนจะใหญ่กว่าขาด้วยนะเนี่ยไปเจอชายคนนี้ทางออนไลน์นะครับ หลังจากนั้นก็คุยกันมาตลอดนะครับคำที่ใช้นี้ก็คือตามคอนเซปต์เลยนะโหคำหวานนะ my baby color like the rainbow อะไรเงี้ยคุยกันตลอดนะ จนวันหนึ่งนะฮะ เริ่มเข้าแก๊ปแล้ว แล้วเข้าโรงพยาบาลนะก็จำเป็นต้องใช้เงินด่วนสุดท้ายเธอก็โอนเงินให้เขาอย่างเต็มที่เลยนะกว่าเธอจะรู้ตัวนะครับว่าเงินที่ส่งไปเนี่ยไม่ใช่คนรักนะแต่เป็น romance scammer เนี่ย เธอก็สูญเงินไปแล้ว 248,800 ดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินไทย 8.7 ล้านนะครับ เกือบ 10 ล้านนะครับให้ใครก็ไม่รู้นะครับ แค่กล้ามใหญ่นะคุยกันทางออนไลน์เท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง เงินที่โอนให้ไปที่ใครครับ คนนี้อีกแล้วครับคริสแม็กเวลนะครับผมไป search ดูนะครับชื่อคริสแม็กเวลเนี่ยเขาคืออดีต romance scammer ที่กลับตัวแล้วนะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าเขาเนี่ยสื่อต่างประเทศที่ทำเรื่องนี้จะเอาเขาเป็นแหล่งข้อมูลบ่อยมากเลยนะครับคือ 200,000 ที่จ่ายไปเนี่ยนะครับเข้ากระเป๋าเขาแค่ 20,000 เองนะที่เหลือก็ เข้าสู่แก๊งหมดเลยนะครับ ซึ่งตอนหลังเนี่ยเขาก็รู้สึกผิดนะฮะก็เลยเรียกว่าออกถอนตัวจากวงการนี้แล้วก็ไปให้ความช่วยเหลือเว็บนี้นั่นเองนะครับ Social Catfish นั่นเองนะเนี่ยเป็น แหล่งที่ใช้เอาชื่อคนที่เราสงสัยว่าจะเป็น Romance Scammer เนี่ยไป search นะ อย่างผมเนี่ย เอาชื่อ Taylor Swift ไปเลยนะไป search ขึ้นจริงๆนะครับเคยอยู่เมืองไหนบ้างนะเนี่ยอันแรกใส่ชื่อก่อนแล้วก็ใส่ประเทศ ถ้าอเมริกาก็ต้องใส่รัฐไปนะเขาจะขึ้นมาเลยว่าคนคนนี้ในฐานข้อมูลเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างนะครับแต่ผมลองใส่ชื่อตัวเองไปไม่ขึ้นนะเพราะผมอาจจะไม่มีข้อมูลทางโซเชียลเท่าไหร่นะอันนี้ก็เป็นอีก ช่องทางหนึ่งที่ช่วยได้นะครับแบบเราไปเจอใครทางออนไลน์นะครับได้ข้อมูลมาส่วนหนึ่งลอง search ดูซิ มีประวัติ ตามที่เขาอ้างจริงหรือเปล่านะครับซึ่งตอนหลังเนี่ย ทางคริสเนี่ยเขาก็รู้สึกผิดนะก็เลยอยากจะขอโทษนะเลยทักกลับไปทาง ผู้หญิงคนนี้อีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าเธอยังไม่บล็อกเขานะครับ ปกติเนี่ยถ้าเกิดเราเจอใครที่มาหลอกเราเนี่ยโหรีบลบบัญชีทิ้งเลยบล็อกทันทีแต่เธอยังไม่บล็อกนะ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันซึ่งเธอก็ยอมรับว่า จริงๆแล้วปัญหาของเรื่องนี้ มันมาจากความยากจนก็เลยมองว่าคือเห็นใจนะว่าเขาก็เป็นเหยื่อเหมือนกันที่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ ตอนหลังทั้งสองคนก็เลยมีความสัมพันธ์เป็นเหมือนแม่ลูกกันเลยนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันก็นี่ถือว่าเป็นส่วนน้อยนะ คนนี้เธออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะนิดนึงเธอก็ยอมรับว่าเงินที่สูญไปเนี่ย ทำให้การวางแผนในอนาคตเกี่ยวกับการเงินอาจจะสะดุดบ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าล่มจมแต่ถ้าเป็นคนอื่นล่ะนึกถึงคนอื่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสงสารมากเลยนะครับคือต้องบอกเลยว่า คนเนี่ยมักจะอ้างนะครับว่าทั้งหมดที่ทำไปเนี่ย นะเป็นเรื่องของความยากไร้นะสิ่งที่ทาง มิจฉาชีพอ้างเนี่ยเอาเรื่องของความยากไร้มาอ้าง ซึ่งถามว่ามันเป็นเหตุเป็นผลกันหรือเปล่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ควรนะไม่ว่าเราจะยากไร้แค่ไหนก็ไม่ควรใช้เหตุผลนี้ในการไปทำร้ายคนอื่นนะครับมิจฉาชีพหลายคนเนี่ยมาจาก ประเทศที่ยากไร้นะอย่างไนจีเรียเงี้ยจะอ้างทุกคนอ้างหมดนะว่าตัวเองนี่มีความจำเป็นต้องใช้ซึ่งจริงหรือเปล่าไม่รู้นะนี่คือสิ่งที่เอามาพูดแล้วหลังถูกจับได้นะครับแต่เราก็ไม่ควรจะใช้สิ่งเนี้ยในการเรียกว่าไปทำร้ายคนอื่นอีกทีหนึ่งไม่มีเหตุผลไม่มีความชอบธรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อืม